ฮึด เออหนีไปหนีไป นี่แน่มาดิมาดิ มาดิ PJY Gamer เสนอตอนลงแรง ryoma ที่สุดแห่งตัวต้นเกมให้เสียงภาษาไทยโดย ลำโพง <laughs> ryoma นิกนิกระวังแกให้กูก่อน นั่นไง บ้ากะ ฉันว่าแล้วไม่มีผิดเลยไอ้ <laughs> ว้าวเฉย เฮ้ย
ダメだねダメよ。
เฮ้ย ตายเลยเหรอวะลองดงดิน วู้ เฮ้ยเวทเลยเหรอวะ โหดร้าย โหดร้ายทารุณที่สุดทีมเรา โอ้ตรงกลางเป็นไงบ้าง
รอด
เชี่ย ลาดช็อตไปหนึ่งที ไอ้นี่มันห้าวต้องโดนแล้วล่ะ <laughs> โอ้ยโอ้โหเชี่ยเอ้ย เชี่ยแม่งโดดมาด้วยความแค้นว่ะ ใจเย็นว่ะ เชียบัสแม่งเอาไอ้สัส บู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  ไม่แน
แสบคอชิบหาย
่
เป็นปะเนี่ยเนี่ย
อะไรนะ
แสบคอชิบหาย
อ้าวเอาแล้วไอ้สัส เฮ้ยมันคอมโบเก่งจังวะ เอาแล้วกูตายวะ
ยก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 
เฮ้ย สวยจัดจ้า
ว่าเพราะที่นี่แน่เลยไอ้ที่น้ำซุปไอ้โบ๊ทอะไอ้ที่เมื่อเมื่อคืนอะ
<laughs> ก้นหม้อไงสัส
<laughs> คนหม้อมาอาทิตย์หนึ่งละ <laughs> คนหม้ออาทิตย์หนึ่ง
มันเลี้ยงแวนแต่มันไม่พาแวนเดินเกม แปลกดี
อุ้ย
กูมาอยู่กูมาอยู่ น่าจะได้ลง
ที่กูบอกเลยว่า คือถ้า คือถ้ามึงไม่มีทับกันทีซีอ่ะโดนอันติลัมเบอร์คือมึงตายได้เลยเฮียหนึ่งจุดห้าวิอ่ะ
ท่าอะไร นานโกนานโข หันมาสู้กันอย่าหนี
เอฟซีครับ
ดูเด็กโอ้โหหนึ่งจุดห้าวิคือแบบ ตาย
โอ้ยขี่ไม่ตาย ป่าเขาก็คือป่าเรา มันกล้าทำร้ายไวโอเราอย่างนั้นเหรอ เอาผิดทาง <laughs> ขอบคุณยี่สิบดาวราชาฟิล์มด้วยนะครับ
วันนี้เสนอตอนไรครับท่าน
สิบดาวคุณ ธงเกมด้วยครับเสนอตอนอ้าวชิบหายแล้วแม่งฆ่าเพื่อนกูต่อหน้าต่อตา
<laughs>
<laughs> ตอนที่กูกำลังอ่านคอมเมนต์ <laughs> ไอ้เชี่ยมันคงงงอะว่าทำไมกูไม่ทำอะไรมันเลยอะ ใช่มาเล่นกูเถอะนี่หว่า เฮ้ยไม่โดน บ้าที่สุด เอาหลังบนอะปิดฉาก แอะ <laughs> มึงทำอะไร
คุณนึกว่าเลือดมันเหลือเยอะเนี่ย
จำเป็นต้องไอ้นี่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่
ไอ้สัส
ไม่ใช่ไม่ใช่ดูเลือดมันตอนแรก
โคตรลงทุนเลย พอละพอละพอละ นั่นไง
จะโดนดึงไหมนะ
อย่าอย่าไอ้ไอ้ไบร์ทอย่า ที่เคยบินมาตายซะเถอะ กูอยากใส่เดี่ยวกับบัตเตอร์ฟลายว่ะมาดิ <laughs> ตัวเดียวดิ ขอบคุณ สามสิบดาวคุณต้มเอ็กซ์เรย์นะครับ Sprint is not ready
สา
เสนอตอน ตอนหวัดดีลิงครับ เป็นลิงไปแล้วนะครับต้นต้นต้นสตรีม โจ
โอ้ย
โจ อะโจตรัด เกิดอะไรขึ้นกันนะข้างบน ดูดจบจวบ อย่างเพลินเลย ryoma ปรับเตะอีกหนึ่งทีเรียบร้อย อันนั้นแน่ล็อกหลบล็อกหลบ เรียบร้อยแตก เฮ้ยมันซื้อเกิดเหรอ
เฮ้ย
ปึ๊บ เฮ้ยเอาเหรอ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  นี่แน่เอ้ยเฮ้ยไม่ใช่แบบนี้อ๋อมันเยอะไป
Your team has destroyed a tower.
เอาเฮ้ย มีคนไหล นี่มาช่วยอยู่ มาช่วยอยู่ ฮึบ เออ หนีไป หนีไปน้อง เอ้ย เฮ้ย ไม่ นี่แน่ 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 มาดิ มาดิ มาดิวะ ก็มาดิวะ เฮ้ย เมกาคิวเลยปะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เจอแม่ไม้มวยไทยเข้าไป
อะไรวะเนี่ย
กูเตะก้านคอเมื่อกี้
เค
อ้าวทำไมไม่จบ นี่เนี่ยทำไมไม่จบ เดี๋ยวมาต้นเกมแม่ง เดือด เดือดเกินบรรยาย